คลิปนี้เราจะพูดกันถึงเคล็ดไม่ลับกับการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย สารต้านอนุมูลอิสระคือ สารประกอบที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระ โดยการยับยั้งหรือชะลอการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันรวมทั้งทำลายอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้น โดยกลไกที่จะทำให้โมเลกุลที่ไม่เสถียรมีความเป็นกลางและปกป้องร่างกายจากการเสื่อมโทรมของเซลล์เหล่านี้ อนุมูลอิสระนั้นก็เป็นของเสียที่เกิดจากกระบวนการเผาผลาญพลังงานตามปกติของร่างกาย อนุมูลอิสระจะทำให้ ดี เอ็น เอ เปลี่ยนไป เซลล์เสียหาย ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ส่งผลให้เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นที่ผิวหนัง ดูแก่เกินวัย และเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคต่างๆ เมื่อเรารู้แล้วว่าสารต้านอนุมูลอิสระนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากมาย แล้วร่างกายของเราจะสามารถสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้อย่างไร ฉะนั้นเราลองมาดูกันนะคะว่าปัจจัยที่มีผลต่อการสร้างอนุมูลอิสระในร่างกายมีอะไรบ้าง หนึ่ง อายุ คนหนุ่มสาวสามารถผลิตสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้มากกว่าผู้สูงอายุ เมื่อเราอายุมากขึ้น อนุมูลอิสระเกิดในร่างกายได้เร็วกว่าการสร้าง จึงทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมนั่นเอง สอง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายที่หนักอย่างเหมาะสมตามสมรรถภาพของร่างกายและสม่ำเสมอ ดีกว่าการออกกำลังกายอย่างหักโหมเป็นครั้งคราว การออกกำลังกายที่หนักเกินไปจะเกิดการสร้างอนุมูลอิสระในร่างกายเพิ่มขึ้น สาม การพักผ่อนอย่างเพียงพอ การพักผ่อนร่างกายหลังจากการทำงานในแต่ละวัน รวมทั้งการนอนหลับสนิท หกถึงแปด ชั่วโมงอย่างเหมาะสมตามวัย จะทำให้ร่างกายของเราสามารถสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้เพิ่มขึ้น สี่ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และงดการสูบบุหรี่ ห้า กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระได้แก่ ผักและผลไม้สีเหลือง สีส้ม เช่น แครอท ฟักทอง มะละกอสุก มะม่วงสุก ซึ่งเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน เอ และบีตาแคโรทีน ผักใบเขียว เช่นผักปวยเล้ง คะน้า บรอกโคลี ถั่วลันเตา ซึ่งจะเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระลูทีน ผักผลไม้สีแดง เช่น พริกหวาน มะเขือเทศ แตงโม แกรปฟรุต ฟักข้าว ซึ่งจะเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระไลโคปีน เนื้อแดง ตับ ไข่ต้ม ทูน่า ผักโขม เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ ซิลิเนียม ฝรั่ง ส้ม สตรอเบอรี่ เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระวิตามินซี ถั่ว เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน ขนมปังโฮลวีต จมูกข้าวสาลี ซีเรียลแบบโฮลเกรน อะโวคาโด เนื้อสัตว์ ไข่ เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินอี น้ำมันรำข้าว น้ำมันตับปลา เนื้อปลาแซลมอน เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระโอเมก้าสาม จะเห็นว่าสารต้านอนุมูลอิสระนั้นมีความจำเป็นต่อระบบการทำงานของร่างกายเราเป็นอย่างยิ่ง และเราสามารถเพิ่มศักยภาพของร่างกายในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระ เพื่อเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และรักษาสุขภาพให้ดี เพียงเราปรับวิถีการดำเนินชีวิตประจำวัน